ค่ะแรงบันดาลใจชิ้นนี้นะคะก็คือเหมือนนึกถึงตอนที่เวลาคนที่ดื่มกาแฟเงี้ยเราอยากมอบความสดชื่นให้เขามอบความกระปรี้กระเปร่าอาจจะแทนได้ด้วยเรื่องสีสันเรื่องดอกไม้เป็นสิ่งที่จิ๊บชอบอยู่แล้วพอ คนมากดกาแฟหรืออะไรเงี้ยจะได้ รับความสดใสในยามเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ